สวัสดีครับ ผมชื่อเคนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีที่สมุทรปราการนะครับ เราเป็นตัวแทนบริษัท sripipat เอนจิเนียริ่ง จำกัดครับ และในช่วงโรคโควิดระบาดที่จำนวนยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงถึงหลักพันต่อวัน ทางบริษัทศรีพิพัฒน์ก็ได้มีการนำเครื่องจักรแปรรูปอาหารระดับอุตสาหกรรมมาให้ยืมใช้ฟรีสำหรับครัวกลางของโรงพยาบาลนะครับ เพื่อช่วยให้แผนกโภชนาการประหยัดเวลาในการเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหารให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ครับ อย่างเช่นเครื่องที่เรานำมาวันนี้ก็จะเป็นเครื่องหั่นผักอเนกประสงค์ เดี๋ยวไปดูกันครับ
เครื่องหั่นผักที่เรานำมาให้โรงพยาบาลยืมในวันนี้ จะสามารถหั่นได้ถึง 3 รูปแบบด้วยกัน จะมีหั่นเป็นเส้น หั่นเป็นแผ่น และหั่นเป็นเต๋า หั่นได้ประมาณ 300 กิโลต่อชั่วโมงครับ หากครัวกลางของโรงพยาบาลใดที่มีความต้องการใช้เครื่องจักร เพื่อประหยัดเวลาและบุคลากรในการเตรียมวัตถุดิบทำอาหาร โดยเฉพาะครัวกลางโรงพยาบาลใหญ่ๆ ทางเราบริษัท sripipat เอนจิเนียริ่ง ยินดีให้ยืมเครื่องจักรใช้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหั่นผักหรือเครื่องอื่นๆ เช่น กระทะผัด ตู้นึ่งข้าว หรือจะเป็นเครื่องจักรเกี่ยวกับการ packing เช่นเครื่องซีลถ้วยซีลถาด ซึ่งครัวกลางโรงพยาบาลใหญ่ๆ ที่ต่างจังหวัดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ เพราะเรามีศูนย์บริการอยู่ที่เชียงใหม่ อุดรธานี สุราษฎร์ธานี หาดใหญ่ และสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพครับ และเราจะผ่านโรคร้ายโควิดนี้ไปด้วยกันครับ